กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวาสแล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับในช่วง เล่าเรื่องผีแบบมีคลิปแม่ไม่ได้ทำเสียงน่ากลัวนานนะครับรู้สึกเจ็บๆคอยังไงไม่รู้ โอเคเรื่องแรกนะครับมาจากคุณ เจบิส ยี่สิบหกนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอ่านว่ายังไงนะครับเขาเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่ลงคลิปนะครับในแพลตฟอร์ม YouTube เนี่ยมาสิบเอ็ดกว่าปี ซึ่ง ในบรรดาคลิปที่เขาลงเนี่ยก็ไม่มีเรื่องลี้ลับอะไรพวกนี้เลยนะครับแต่ถ้าว่าวันหนึ่ง ในระหว่างที่เขาไปเที่ยวพักผ่อนนะครับที่ต่าง เรียกต่างจังหวัดมันก็บ้านเรานะ เรียกว่าต่างรัฐละกัน จู่ๆโทรศัพท์ของเขานะครับก็มีการแจ้งเตือนขึ้นมาจากกล้องวงจรปิดที่เชื่อม Wi-Fi เอาไว้ในบ้านนะครับ ว่ามันจับความเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างได้ ดูเหมือนว่าจะมีใครสักคนนะครับแอบ ถ้าภาษาเกมเรียกว่าพีคนะครับแอบแอบแอบมองดูเธออยู่นะจ๊ะอะไรแบบนี้ในตอนแรกผมก็คิดว่า ยังไงก็คนน่ะน่าจะโจรงัดเข้ามาในบ้านแล้วก็ แอบมามองดูว่าอ่ามันมีกล้องวงจรปิดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับก่อนที่จะฉากหายไป แต่จู่ๆ ไฟมันก็ติดเองซึ่งมันน่าจะเป็นโคมไฟที่ต้องดึงเอาอะ เออแล้วแล้วมันติดได้ยังไงอะ หลังจากนั้นนะครับคุณเจก็เล่าให้ฟังว่าเขาพยายามตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งบ้านนะครับทั่วบ้าน หน้าบ้านหลังบ้าน ทุกทางที่แบบว่าจะเป็นประตูที่ให้เข้าไปในบ้านนะครับ ก็ไม่เห็นใครงัดเข้ามาในบ้านของเขาเลยสักคน มันก็มีสองอย่างที่ผมพอจะเดาได้นะครับ ไอ้เจ้าของเงานั่นน่ะอาจจะอยู่ในบ้านของเขาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่านะครับ แล้วอีกอย่างก็คือ อย่างที่เหมือนรายการผีทั่วๆไปนะครับ อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ เรื่องต่อมานะครับมาจากคุณพอลฮาวเวิร์ดซึ่งคุณพอลเนี่ยมีนิสัยแปลกๆนะครับ ผมก็ว่าไม่น่าจะแปลกหรอกบ้านเราก็อาจจะมีเยอะนะครับเขาหลงไหลในเรื่องลึกลับนะครับและก็ชอบสะสมอะไรแปลกๆจำพวกถ้าบ้านเรานี้ก็แบบ พวก หนุมานไม่ใช่สิ กุมารทองอะไรแบบนี้นะครับเขาสะสมอะไรพวกนี้ที่คิดว่ามันอาจจะมีอะไรหลอนๆหรืออาจจะมีพลังงานวิญญาณนะครับอยู่ข้างในจนวันหนึ่งเนี่ยคุณพอเนี่ยได้ไปเจอกับตุ๊กตาตัวหนึ่งซึ่งเป็นตุ๊กตาเก่าแก่มากมาจากปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และก็ตั้งแต่ที่คุณพอเอาตุ๊กตาตัวนี้มาไว้ที่บ้านนะครับ เขาก็เจอกับเรื่องแปลกๆเสียงแปลกๆเช่นเสียงเคาะ อืมเสียงเคาะประตูนะครับไม่งั้นก็เสียงของตกปะ อะไรแบบนี้ ล่าสุดคุณพอเห็นกับตาเนี่ยว่าตุ๊กตาที่เขาเอามานั้นน่ะ มันขยับได้เขาจึงตัดสินใจเนี่ยเอา ยังไงแล้วก็ ตั้งกล้องมัน ดูซะเลยถ้ามึงขยับได้จริงเนี่ยจะได้มีหลักฐาน และนี่คือคลิปที่คุณพออัดเอาไว้ได้ ก็เป็นอย่างที่คุณพอเล่าเอาไว้นะครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตุ๊กตาผีสิงจริงหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแค่เรื่องที่คุณพอจัดฉากขึ้นมาแต่ก็อย่างว่านะครับเรื่องผีฟังเอาน่ากลัวก็พอ เรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับมาจาก ติ๊กต็อกเกอร์นะครับชื่อคุณแฟรงโก้ เขาก็เล่าว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าบ้านที่เขาอยู่เนี่ยเคยมีอะไรเคยมีประวัติอะไรหรือเปล่านะครับหรือว่าเคยเกิดเรื่องฆาตกรฆาตกรรมอะไร ยังไงเขาไม่รู้นะครับแต่ถ้าว่าจู่ๆคืนหนึ่งเขาตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะว่าเขาได้ยินเสียงแปลกๆมาปลุกนะครับก็เลยออกไปดูพร้อมกับ กล้องโทรศัพท์บันทึกวิดีโอเอาไว้นะครับ
If you are here in the bathroom, turn the water back on.
Is anyone else quiet here in this house?
My life is in danger.
Anyway, I keep my... No, I am leaving.
แต่ผมว่าดูท่าทางคุณแฟรงโก้เนี่ยน่าจะแบบว่าชินอะ เหมือนกับว่า คุณแฟรงโก้โดนหลอกจนกูชินแล้วอะ เนี่ยเล่นสั่งให้มันเปิดน้ำปิดน้ำแบบ เหมือนคลิป คลิปที่ผมเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้เนี่ยครับที่แบบว่า เมื่อคุณโดนผีหลอกจนชินแล้วอะไรแบบนี้เล่นแบบว่าอ้าวเปิดสิ ปิดสิเออ ส่วนคลิปต่อมานะครับ ทำผมเอาตกใจน้องแมวซึ่งแน่นอนว่าสัตว์อย่างพวกน้องแมวนะครับเลนตามันเนี่ยมันจะสะท้อนแสงผมเห็นครั้งแรกผมตกใจ
Did you try in the first episode?
Close the door. Oh, really almost.
I respect you.
หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอีกหลายครั้งจนคุณแฟรงโก้เนี่ยตัดสินใจว่าเอาวะ ติดกล้องวงจรปิดมันซะเลยดูซิว่าไอ้เงาดำๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไร แต่เท่าที่ผม ดูสำหรับผมนะ ผมดูว่ายังไงก็เป็นคนว่ะ ไม่แน่ว่าคุณแฟรงโก้นี่อาจจะหล่อจนขนาดว่ามี stalker หญิงผมยาวตาวาวเรืองแสงไม่ใช่ละ ผีหรือเปล่าเนี่ยซึ่งเธอก็มาแอบดูเขานะครับตอนที่เขานอนอยู่ท่านผู้ชมคิดยังไงเนี่ย ก็คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้แต่อย่างที่ผมเคยบอกตามภาษาเรื่องผีเนี่ย จริงไม่จริงไม่รู้ ดูเอาน่ากลัวไว้ก่อน โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอ่อในตอนผมมาเล่าเนี่ยขนไม่ค่อยลุกนะแต่ตอนผมหาข้อมูลเนี่ยขนแม่งลุกทุกคลิปเลยนะครับแล้วก็มาตัดสินใจเอาทีหลังว่า เอ้ยตกลงมันคนหรือผีวะ อ่าชื่อคลิป คนหรือผีใครรู้คอมเมนต์แล้วเจอใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเจ